คุณกำลังมองหาปืนที่สามารถเอาชนะในระยะกลางจนถึงระยะใกล้ได้อยู่หรือไม่ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมจะมีปืนมาแนะนำคุณผู้ชมให้ดูกันนะฮะ และนี่ก็คือปืน F T A C หก นะครับ หรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการนั้นก็คือ Tec ไนน์ นั่นเอง โดยปืน Tec ไนน์ นั้นนะครับ จัดอยู่ในประเภทปืนพกนะครับ แต่ว่าปืนนี้นะครับไม่ใช่ปืนพกธรรมดานะครับ แต่เป็นปืนพกที่ยิงนี่รัวมากๆเลยครับ โอ้โห ยิง auto แบบมันๆเลยนะฮะ hip fire ยังไงก็สบายๆฮะ บอกเลยว่าปืนนี้ได้เปรียบในระยะใกล้อย่างที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะถ้าเกิดคุณหันมาอีกทีเนี่ยคุณอาจจะนอนจมกองเลือดแล้ว โอ้โหแรงจัด อีกตัวนึง เอ๋ยได้ อีกตัวไป เออ ตายสองซะ เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆอ๋อนี่ไงเจอแล้วเออหันหลังให้แบบนี้ก็ไม่รอดครับ โอ้โห ใส่เกราะดีซะด้วย ขอโดของไปแล้วกันฮะเนี่ยปืนนี้มันดีจริงๆเว้ย และระหว่างที่ผมกำลังทำคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้เจอกับอะไรที่ไม่ควรเจอในด่าน นั่นก็คือ Juggernaut ครับ โอ้โห มายังไงวะเนี่ย เดี๋ยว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 โอ้โห อยู่ดีก็โผล่มาแบบนี้ โอ้โห มาเป็นลำกล้องเลยปืน แม่มาได้ถูกที่ถูกเวลามากเลยเพื่อน ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ย จะได้ลองศักยภาพว่าปืนนี้มันสามารถกำจัด Juggernaut ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ใช้แต่ปืนใช้แต่ระเบิดเว้ย โอ้โห ถึกทนนานไปไหนวะเนี่ย Juggernaut อยู่ดีๆก็มาแบบโผล่หน้าโผล่ตาให้เห็นแบบเซอร์ไพรส์มากพนุ่ม ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้นี่ไง โอ้โห มันมาเร็วมาก ระเบิดอัดหน้า โอ้โหเนี่ย ใช้ปืน Tec ไนน์ในการกำจัด Juggernaut ได้ <laughs> แต่อย่างว่าครับคือต้องเสียระเบิดไปเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ มาไงวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถรถรถกูรถกูให้ โอ้โหขโมยรถกู มึงวันนี้ โอ้โหล่วงสอง โอ้ขโมยรถ อืม เฮ้ยชิบหายแล้วยิงไม่โดน อือตายไปแล้ว เฮ้ยมีข้างหน้าตัวนึงนั่นไงนั่นไงโอ้แต่ระยะนี้ยิงยากอยู่เนี่ย เออยิงยากก็ยิงเอาแล้วกันเว้ย อือล่วงหนึ่ง อยู่นี่โอเค เก็บไปแล้วหนึ่งฮะโอ้ยของดีเนี่ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงขวามือ เฮ้ยข้างหน้านี่ไงแหมกำลังมองหาใครอยู่กำลังมองหาใครอยู่ครับ อืมแก๊งคนจีนมาเนี่ย ตายไปอีกหนึ่งฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสำเร็จ quest ปลดล็อกลายพรางใหม่ด้วยสุดยอดว่ะ เฮ้ยปืนนี้เฟี้ยวจริง อยากลองยิงบอทมากเลยเดี๋ยวโอ้โหนี่ด้านซ้าย โอ้โห hip fire ยิงอย่างแม่น แม่นไม่พอรัวแรงทะลุนรกของแท้จริง โอ้โห โคตรลั่นนะบอกเลย เมื่อกี้ผมเห็นตีหนึ่งอยู่แถวเนี้ยสามคนเลยฮะ เดี๋ยวเตรียม อาร์ พี จี ดีกว่าเว้ย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ในบ้านเห็นในบ้านอยู่ เฮ้ยขวามือสองจิ๊บ ลวงหนึ่งอะ โอ้โหสาดแม็ก สาดแทบจะหมดแม็ก โดดสตัน ลวงสองลวงสองไปฮะ ไอ้นี่ไม่มีคืนชีพยิงทิ้งไปก่อน ตัวที่สองโอ้ยชิบหายแล้วมอท่า มันยังเหลือคนหนึ่งในบ้านแน่นอน เหมือนเห็นตองโฮมแป๊บๆอยู่โอ้ย เกาะหมดอีกแม่งเอ้ยเกาะหมด ยังไม่มีเกาะกระสุนก็จะหมดดีนะมีกล่องกระสุนแต่ไม่มีกล่องเกาะแล้วอะ เมื่อกี้อยู่ขวามือผมเห็นอยู่ เห็นแล้ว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  เออวิ่งหาเพื่อนไปนั่นแหละมันไม่เห็นเราฮะวิ่งอ้อมดีกว่าครับผม ชุบใครล่ะเพื่อนเออชิบหายแล้วมันหนีรอดมันยังรอดอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว ยิงตามหลังยิงแบบฮิปไฟโอ้โหได้คิวแล้ว เก็บหมดตี้ครับตรงนี้ โอ้โห Pistol Hip Fire ใน quest ของมันอีกแล้ว ไอ้บอทเยอะจริงๆเว้ยจะเก็บของกันเว้ยยี่เกาะก็ไม่มีเกาะเกาะเกาะโอ้โหไม่มีเกาะมี self revive โอเคเก็บมาทดแทนได้อยู่ ต้องบุกลังโจรหน่อยฮะโอ้โห stun อืมจ้าไหมล่ะครับโอ้โหยิงสาดมันมากอีกตัวหนึ่งถือโล่ นี่ไง finish move หน่อย เดี๋ยวมันเอา Tec nine ยิงคู่เลยเหรอเมื่อกี้ โอ้โหไม่มี perk akimbo นะปืนนี้แต่ว่ามันมันหยิบคู่ได้วะ และนอกจากนี้นะครับยังเป็นอีกหนึ่งปืนที่เหมาะสำหรับการล่าบอสเป็นอย่างมากเลยนะครับดูครับขนาดผมเข้าหมอกพิษเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดครับเพราะว่ากระสุนผมมีเยอะ <laughs> แต่หน้ากากก็ต้องมีด้วยนะฮะไหนบอสอยู่ไหนวะ เฮ้ยหาบอสไม่เจอเจอแต่ลูกสมุนแต่บอสไม่เจอ อยู่ไหนวะ มาแล้วต้องตุนหน้ากากไว้เยอะซะด้วยอืม กระสุนก็จะหมดโอ้ยเนาะ กระสุนเยอะแค่ไหนเนี่ยก็ยังเป็นปืนที่กินกระสุนเยอะอยู่ดีครับคุณผู้ชมฮะสาดสมดแม็กเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หน้ากากอุ้ยอุ้ยอุ้ย กระตุกก็มาเกมกระตุกบ่อยไว้ช่วงนี้โอ้ย ตอบโจทย์ก็จริงครับแต่เลือดแทบจะหมดเกาะก็จะหมดอีกโอ้ยลิ้นพันละ อุ้ยแต่บอสมันหายไปไหนวะ ขอเก็บของเสริมก่อน ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย เฮ้ย ลำบากที่สุดคือการหาบอสนะฮะไม่เจอสักตัวเลย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอไอ้ชุดเหลือง โอ้โห สาดหมดแม็ก เกือบไม่ตายอ่ะโอ้โห ยังดีได้คิวอยู่ครับนี่ ปืนทองมาแล้วครับ เก็บมาโดมาเรียบร้อยกระโหลกทองก็เอาให้หมดโอ้โหเกาะดีด้วยเป็นไง ตอบโจทย์มากครับบอกเลยแต่ยิงบอสนี่คือต้องสาดจนหมดแม็กเลยนะครับกว่าจะตาย และข้อดีของปืนนี้นะครับผมก็คือการรัวลั่นนั่นเองครับ คือแบบมันลั่นแบบถี่มากๆเลยนะครับผมซึ่งมันก็ส่งผลให้ปืนนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียตามมาคือกระสุนจะหมดไวมาก และการใช้กระสุน เจ็ดสิบสอง นั้นเนี่ยมันทำให้การเปลี่ยนกระสุนนั้นช้าลงด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับใครที่อยากจะยิงเน้นแบบยิงคนจริงๆเนี่ยก็ควรจะ ดูเรื่องของระยะการยิงรวมถึงมุมในการยิงด้วยนะฮะ เนี่ยพื้นที่คนเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่าปืนนี้ชอบเลยฮะ ไม่ว่าใครจะตีหน้าเข้ามานะครับปืน Tec ไนน์ก็สามารถเก็บได้แทบทุกราย แต่ก็อย่าประมาทนะครับผมเพราะว่าบางทีการประมาทมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยส่งผลทำให้เสียชีวิตได้นะครับ <laughs> ถ้าไม่อยากเสียปืนให้กับคนอื่นเนี่ยก็พยายาม save เอาไว้ดีกว่านะฮะ สไลด์มาโอ้โหนี่ฮะมุมอับแต่มีความคล่องตัวสูงนะครับผม ก็ชอบเลยปืนเนี่ยบอกตรง เดี๋ยวนะมันยังยิงตูดอีกอะเออเอาคนละปืน <laughs> ไม่เป็นไรใช้ เอ เค ยิงแบบประหยัดกระสุนไว้ก่อนนะ และอีกอย่างนะครับถ้าจะยิงคนจริงๆพยายามเน้นที่หัวหรือลำตัวไว้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเล็งต่ำกว่านี้เนี่ยเกาะไม่แตกนะครับโอ้โหตายอย่างเดียวเลยโอ้โห มีฌาปนกิจศพให้ด้วยแอะตายก็ได้วะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวปืน Tec ไนน์ นะครับหรือว่า เอฟ แท็ก ซี นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงหรือว่าตกหล่นตรงไหนไปก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับสำหรับวิธีการปลดล็อกปืนนี้นะครับผมก็ต้องใช้ปืนพกนะครับยิง hip fire ให้ครบ ห้าสิบ ตัวนะครับผมถึงจะสามารถปลดล็อกปืนนี้มาใช้ได้ ซึ่งใครไม่มีตัวเกมเต็มนะครับก็แนะนำว่าให้ไป เล่น ตัว Warzone Mobile นะครับผมเพราะว่ามันจะลิงก์กันให้ได้นะครับใช้ปืนพกยิง hip fire ใน Warzone Mobile ก็นับได้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยฮะคือ trick ในการปลดล็อกปืนนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีตัวเกมเต็มนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง PGS Channel กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ